สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ MNLfamily วันนี้เรามีแขกสุดพิเศษ ป้ากล้วยคนเดิม เพิ่มเติมคือความสวยขึ้น
สวยตั้งแต่เริ่ม
อ้าว วันนี้เราจะไปไหนกันครับ
ไปไหนนั่นดอน
Temple เราจะไปวัดไทยนะครับ คลิปนี้จะไปวัดไทยไปทัวร์วัดไทยนะครับ แล้วเราจะพาทุกคนไปกิน street food ที่วัดไทย
เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง
มีหลายอย่างเลยนะ ส้มตำก๋วยเตี๋ยวเรือ โจ๊ก และขนมมากมาย เดี๋ยว
ใช่แล้ว
เราไปดูกันนะว่ามีอะไรกันบ้าง Let's go โอ้เหมือนคนจะเยอะนะ
ถึงแล้วนะคะ
นี่นะครับถึงแล้วนะครับ Los Angeles วัดไทยฮอลลีวูด North Hollywood นะ จะมีเสาร์อาทิตย์นี้ก็จะมี
วันนี้
street food นะครับ ก็จะมีคนไทยกับฝรั่งก็มากินเยอะอยู่นะ เดี๋ยวนี้ก็ฝรั่งรู้จักเยอะ ก็มากินกัน อันนี้
เราไม่จอดนี่อ่ะ
เอาลืมเลยว่ะกู
อ้าวกู
มัวแต่คุย
ให้ดูรอบวัด
คิ
ให้ดูรอบวัด
ดจะไปดูจะไปจอดอยู่ตรงนี้
ไม่อยากให้ดูรอบวัดไงนะ
ถึงแล้ววัดไทย LA
โอเค นี่นะครับวัดไทยนะครับ Los Angeles อยู่ที่ North Hollywood นะครับ นี่
ข้างหน้าวัดจะมียักษ์สองตนเหรอ
คือว่า
เรียกว่าอะไร
จริงๆ ปกติเสาร์อาทิตย์ก็จะมีโรงเรียนสอนภาษาไทยด้วยนะ อยู่ข้างหลังเนี่ย
ใช่ ก็จะมีแบบส่งลูกๆหลานๆ
ก็ ใช่
เด็กเล็กอะไรอย่างเงี้ย
ปกติ
มาเรียนภาษาไทยกัน
ก็พวกเด็กพวกที่เกิดที่เนี่ยเนาะ เรียนภาษาไทย ก็จะมาเรียนกันที่นี่นะครับ
ไปเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า มีอาหารอะไรน่ากินบ้าง Let's go
บางวันอาทิตย์มันจะมีตักบาตรด้วยนะที่เนี่ย
ทุกต้นเดือน
ทุกต้นเดือนเหรอ
ใช่ ทุกต้นเดือน
โอเคก็มาตักบาตรกันได้นะจ๊ะที่นี่ เหมือนเมืองไทยเปียบ
อะไร
แล้ว
ก่อนอื่นเลยเราต้องไปแลกโทเค็นเหรอโทเค็นเหรอ ต้องไปแลกก่อนเราใช้เงินสดที่นี่ไม่ได้ต้องไปแลก
ต้องแลกมาเป็น
เหรียญ
เหรียญก่อน
แล้วถึงจะไปซื้อ
ถึงจะเอาไปซื้ออาหารได้
ค่อยไปทำ
อุ้ยสวยจังเลยคนเนี้ย ฮะยิ้มหวานด้วย
นี่ไงอันนี้คือที่แรกมีแต่แบงค์ย่อย
ฉันแรกมา 20
แบงค์ย่อยพี่ก็แลกไปแล้วเหรอ
แลกแล้วเหรอไม่เห็นบอกกันเลย นี่เนาะ
เร็วไงรีบรีบ
หิวหิว ค่ะ
แต่ละสีมันเป็นกี่บาทอะ
บาทกับ2 บาท
ฉันมาแลกเหรียญเนี่ยนะ นี่ค่ะแลกเหรียญ ขอบคุณค่ะ นี่นะคะ ได้เหรียญกันมาแล้ว กินอะไรกันดี
ส้มตำ
ไป
โจ๊ก
ไปซื้อปลาท่องโกก่อนอยากกินปลาท่องโก ไปค่ะ
เดี๋ยวจะมาซื้อโจ๊กกันนะครับ โจ๊กนี่อร่อย ปลาท่องโก3ตัว2เหรียญ
3ตัว2เหรียญก็ไม่แพงหรอตัวมันใหญ่อยู่นะ แต่ละร้านก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ถึงคิวยังพ่อ
ยังเลย
กินยำวุ้นเส้นนะ
เหมือนเขาทำแบบว่าเป็นออเดอร์อะ ใช้เวลานาน แดดแรงมากเลยวันนี้ หน้าไหม้แล้วเนี่ย
แล้วน่าจะกินอะไรครับ
เอา3ตัว
หมูปิ้ง ข้าวเหนียวหมูปิ้งใช่ไหม เย้ ถึงคิวแล้วจ้า
โอเคนั่นแหละครับ
พ่อนับตังค์พ่อนับตังค์อ่ะ
อันนี้2เหรียญนะ โจ๊ก8เหรียญ โอ2เหรียญ
วันนี้ป้าเขาจะสั่งยำวุ้นเส้นกิน
เอออยากกินมากเลยไม่ได้กินแบบว่าไทยๆมานานละ ยำมาม่า เอายำเส้นเหรอ
เออยำวุ้นเส้น เอายำวุ้นเส้นดีกว่า
ขนมจีนก็น่ากิน
เอาละค่ะตอนนี้ไม่ใช่ว่าอะไรหรอกหิว
หิวอะไร
เอาได้ยังป้า ได้สั่งหรือยัง
งงเหมือนกันว่า
นี่ไงสั่งยังนี่ไงสั่งสิ
ยำวุ้นเส้นเผ็ดน้อย อะไรนะคะให้กลับมารับออกค่ะ
ค่อยกลับมารับรอนานนะ ตอนนี้กำลังหาข้าวเหนียวหมูปิ้งให้ลูกกินอยู่
อยู่ไหนร้านไหน
ป้ากินอะไร
เหมือนชื่ออะไรนะชื่อว่าอะไรนะ
อันนี้ยายออส
ครับสองสาวครับ
ชื่ออะไร
ปรึกษากันอยู่ฮะ
มันมีร้านส้มตำ2ร้านไงแต่ไม่รู้ร้านไหนอร่อย
จำไม่ได้แล้วอ่ะ
เอาคนละครกปะล่ะแล้วค่อยมาซื้อใหม่ เอาหมูปิ้งขายไงคะ
ปิ้ง2 ไม้ 5ค่ะซื้อ4แถม
2 ไม้ 5
4ก็ได้
เอาหมูล้วนนะเอาหมูล้วนอย่าง
ค่ะแล้วก็ พี่เขาบอกหมูน้ำตกอร่อยมาก สั่งหมูน้ำตกไปแล้วเอาส้มตำนี้เลยแล้วกันเนาะ
เอาจัดไปดิรออะไร
เอาส้มตำเลย
ส้มตำด้วยไหมคะ
ส้มตำ
ส้มตำปลาร้ากันนะคะ
ได้ค่ะ ไม่เอาปูนะ
เอาปูไหม
ปูปลาร้าละกัน
ปูปลาร้า
ได้ค่ะ เผ็ดแค่ไหนดีคะ
เผ็ดน้อยนี่เผ็ดไหมคะ
เผ็ดน้อยนี่ของหนูทานเผ็ดน้อยค่ะ
เผ็ดน้อยนะ
เผ็ดน้อย
เผ็ดน้อย
มีโปรโมชั่นด้วย ใช่ไหมครับแลนดอน
เอ้ยเอาแหนมฝั่งแหนมสดก็ได้แหนมสด
เอาแหนมสดก็มาตาม
อุ้ย
เราสั่งเสร็จแล้วก็จะได้ตั๋วมาอย่างนี้นะครับ
แล้วกลับมารับ
ประมาณ 5 นาทีได้ เดี๋ยวกลับมาใหม่ เดี๋ยวเราไปสอยอย่างอื่นกันก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยไปซื้อน้ำ
ดูน้ำต่อค่ะ
สั่งอะไรเฮ้ยอันนี้
เอาป้าป้าแหนมสดมาอีกแล้วนี่
เออไม่รู้ว่า <laughs> ร้านไหนดี ไม่ได้มานานเนาะหมายถึงแบบว่า
เดินแล้วเพลิดเพลินนะ แบบว่าไม่รู้จะซื้ออะไรอ่ะ มันน่ากินไปหมดเลย
ตอนนี้เรารออาหารเต็มไปหมดเลยสงสัยจะเต็มโต๊ะ
ตอนนี้ สั่งไปหลายอย่างมาก ไม่รู้จะเริ่มกินอะไรก่อนเลย
ตอนนี้เดี๋ยวเรารอ
อันนี้ยังไม่ 11 โมงเลยนะ ค่อนข้างจะคึกคักแล้วอะ
ใช่
เที่ยงเที่ยงนี่แบบว่าน่าจะแบบว่าคนเยอะเลย ป่ะเดี๋ยวเรา ไปหาน้ำกินปะ
มีเด็กหิวเหรอฮะหิวเหรอครับหิวไหมครับไม่หิวแต่ว่าต้องกินใช่ไหม
ไปเดี๋ยวเราไปนั่งรอ
ใช่ไหมครับ
บนโต๊ะก็ได้ นี่นะครับ
เดี๋ยวทำหน้าเดี๋ยวลูกแกทำหน้า
โจ๊ก เมื่อกี้มันร้อนนะ เมื่อกี้ไปเดินไปเดินไปเดินมาไม่ร้อนละ
<laughs> นี่ยังไม่ได้ใช่ไหมยังไม่ได้
โชว์หน่อยโชว์ปลาท่องโก กินโชว์หน่อยค่ะ
กินยังไงคะ
นี่จิ้มนมกิน <laughs> โชว์ปลาท่องโกหน่อย
โชว์ดาด้าสิ โอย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 อะไรข้างหลังแลนดอนมีอะไรคะ ข้างหลังแลนดอนมีอะไรคะ
ยัมมี่
อร่อยไอ้โจ๊กน่ากิน
นี่ครับโจ๊ก
นี่โจ๊กคนเรียบร้อย
จะบอกว่าโจ๊กเนี่ย โคตรเหมือนเมืองไทยอ่ะ ข้าวมันจะแบบเนียนๆ
โอ้นี่แลนดอนต้องจิ้มอย่างนั้นค่ะ
หมูนี่เด้งๆเลยนะ
สรุปได้จากแหนมข้าวทอดนะ
อร่อยไหมครับ
คืออะไรไม่เอาแล้ว
ดาด้าอร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
ตอนนี้หน้าทุเรียนมาแล้ว แล้วนี่ก็คือสิ่งที่แลนดอนอยากจะกิน ทุเรียน ของโปรดมาก แต่สีน่ากินอยู่นะ
ไม่ได้แล้วมั้งเนี่ย
ก็คิดว่าใส่ต้องสอยอ่ะ
ป่ะ
ไปรับอาหาร
เอาครับผม เอาสักเอาสามก็ได้ครับผม อ๋อขอบคุณครับ ได้มาละ หิวมากเลยตอนนี้ไปกินกันดีกว่า
ลูกเธออยากจะกินทุเรียนแล้วน่ะ
ได้
ฉันไปเอายำวุ้นเส้นก่อน
โอเค
มาแล้ว
เท่าไหร่วะส้มตำอ่ะ
ข้าวเหนียว หมูปิ้ง อันนี้อะไรไส้กรอกอีสานเหรอ
ไส้กรอกอีสาน
โอ้ย
แล้วก็ น้ำตก ยำหมุนเส้น แล้วก็ส้มตำ ปูปลาร้าใช่ไหม
ปูปลาร้า
โอเคเราจะมาลองส้มตำก่อนเพราะว่าเรามาที่นี่เพื่อส้มตำใช่ไหมป้า ลอง จริงด้วยสั่งเผ็ดน้อย
เผ็ดเหรอ
เผ็ดเลยเหรอ
เผ็ดแต่ว่าไม่มากแต่ก็เผ็ดอ่ะ
แสดงว่าต้องสั่ง บอกเขาว่าพริกเม็ดเดียวนะ
ไงป้า
นี่
อร่อยอยู่
เขาบอกว่าหมูน้ำตกเพิ่งออกมาเมื่อกี้ก็เลยสั่ง ชิมหมูน้ำตก หมูน้ำตกอร่อยนะเค็มๆไม่หวาน
ออกหวาน จริงเหรอ
หมูน้ำตกไม่หวาน
เราว่าหวาน
อันยอดหมูปิ้งอร่อยไหมครับ
กินไม่ถูกเลย เฮ้ยนี่มันไส้กรอกอีสานจริงเหรอวะ
ลองกิน จริงหรือเปล่า
เออมันดูเหมือนแบบว่ามันเป็นฮอทดอกอะ
เหมือนฮอทดอก
มันไม่เหมือนไส้กรอกอีสานอะ
เราลองกินดูอีสานไหมสานไหม
อ๋อ อีสานอยู่แต่ไม่ค่อยเปรี้ยว
ขาดเปรี้ยว
อืม
พอเขา enjoy ค่ะ
น้ำตกอร่อยจริงด้วย ใช้ได้อะ
enjoy ค่ะ enjoy
คิดว่าแค่นี้น่าจะอิ่มไหม หมูปิ้งเป็นไงลูก อร่อยไหม ไหนล่าชิมหมูปิ้งสิ
ฮึบ
ส้มตำเผ็ด
เออเผ็ดจริง ต้องสั่งไม่เผ็ดอ่ะ
จริงด้วยนะ
เผ็ด
มาแล้วนมเย็น
นมเย็น ของน้องแลนดอน3 เหรียญนะแก้วเนี้ย
แล้วพี่กล้วยแก้วใหญ่
ไหน
ไม่เท่ากัน
ชิมสิลูก ดูเลย
ดูชิมสิก่อนเลยเหรอ ฟินฟิน นี่ไม่ต้องรื้อ
แต่ถ้าอันเนี้ยสวยครับ
อืม
3 200ค่ะ
ไป
ฉันจ่ายไปก่อนเหรอ
แถมผ้าเช็ดมือไว้ให้นะครับ
ไม่มีเงินอ่ะ
จ่ายตังค่ะ
เอ้า เงินหมดแล้วว่ะ มีปะเนี่ย มีเงินปะเนี่ย
เอาค่ะ
ไม่มีตังค์
ตอนนี้หาตังค์นะไม่มีตังค์ค่ะ100ต้องเวนโม่กันเลย
แป๊บนึงนะคะ
อ่ะนี่จ้ะ
เศรษฐีจอมปลอมครับ
<laughs> อ่ะถือ
สรุปแล้วก็ต้องใช้การโอนนะฮะ ถ่ายหน้าเจ๊คนนี้
<laughs> นึกว่ามีตังค์อ่ะ ตังค์หมดเฉยเลย หมดตอนไหนก็ไม่รู้ไม่รู้ตัว
สรุปแล้วไม่มี
ไม่มี
ตังหายครับ เอามาหรือเปล่า
หายค่ะ อยู่ๆก็ไม่มีตังค์
เอามาแล้วหรือว่าหายหรือว่ายังไง
เออสงสัยเอาไปซื้ออาหารแล้วไม่ได้มอง ว่ามีเท่าไหร่
ไปลูกไป
เดี๋ยวจะกลับแล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวแวะ ไหว้พระแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวให้เลนดอนบริจาคเงิน บริจาคทำบุญค่าไฟค่าน้ำที่ดิน สำหรับวัดไทยแห่งนี้นะครับ น่าจะเป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดใน LA แล้ว ผมว่า น่าจะเป็นที่แรกๆด้วย ถ้าจำไม่ผิดนะ
แดดแสบตามาก
ก็เป็น จุดศูนย์รวมของ คนไทยในอเมริกานะครับ มีการ เคารพธงชาติ ใช่ป่ะ
ตอนนี้เหรอ
จะกลับบ้านมั้งไม่รู้
นี่ก็คือเด็กๆที่เรียน ภาษาไทยที่วัดนะครับ
เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
โอเค เดี๋ยว
จบแล้วทริปวัดไทย
เราจะกลับกันแล้วนะ ก็ วัดไทยในเมือง LA ก็จะมาประมาณนี้นะฮะ
แต่จริงๆที่อเมริกาที่ LA เนี่ยมีหลายวัดมากแต่วัดเนี้ยจะเก่าแก่สุดเนาะใช่ไหม
ก็น่าจะดังสุดแล้วล่ะ <laughs> นะ ใหญ่แล้วก็ใหญ่สุดด้วย
เขาก็จะมีงานอะไรนะสงกรานต์ งานลอยกระทง
ทุกเทศกาล
ก็จะรวมคนไทยมาอยู่ที่นี่
คนไทยก็จะมารวมตัวกันอยู่ที่นี่นะครับ แล้วเราก็ ทำคลิปโชว์ street food ของ ที่นี่นะ เป็นยังไงกันบ้าง
เราจะพาไปให้ทั่วอเมริกาที่ LA เขาใช้ชีวิตกันยังไงอะ
เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวที่อื่นๆด้วยนะ โอเค คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะฮะ
ก่อนไปอย่าลืมกด subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย อยากจะดูอะไรในอเมริกาอีกบอกเราได้นะ
เดี๋ยวรอบหน้าพาไปที่อื่นอีกนะ โอเค บ๊ายบาย